สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TAWAN TAROT นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวอยู่ในราศีไหนนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Pentacles นะคะ เหมือนว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังรอคอยนะคะกำลังมองดูสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์งานนะคะ งานที่คุณได้รับมานะคะ ที่มันค่อนข้างที่จะ มีความท้าทายนะคะ คุณสามารถที่จะmanage แล้วก็จัดการ ปัญหาหรือว่างานเหล่านั้นได้ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังรอคอยแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าคุณก็สามารถทำงานนั้นออกมาได้ดีเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ มีความสุขกายสบายใจนะคะ ไม่มีเรื่องที่หนักอกหนักใจสักเท่าไหร่นะคะ มีแต่ความสุขเนาะช่วงนี้นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีความแฮปปี้นะคะที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าคุณนะคะจะอยู่ตัวคนเดียวนะคะ บางคนนะคะก็ เป็นการที่อยู่ตัวคนเดียวแล้วตัวเองมีความสุขนะคะ มีความสุขนะคะที่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็มอบความสุขให้กับตัวเองนะคะ สถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะได้ Queen of Cups นะคะ เหมือนว่าคุณนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องกังวลใจนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณก็ค่อนข้างคิดมากนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ คุณก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่บางทีคุณก็เก็บ ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ เก็บกลับมาคิดมากนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้ทำลงไปนะคะ คนรอบข้างของคุณนะคะ เขาจะคิดยังไงนะคะ การตัดสินใจของคุณนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะมีความหนักอกหนักใจสักนิดนึงนะคะ คนรอบข้างของคุณนะคะ เขามองว่าคุณนะคะเป็นคนเก่งนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆนะคะ คุณสามารถหาทางออกนะคะ ให้กับปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ คุณลองปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณนะคะ ลองหาcreate ไอเดียใหม่ๆนะคะ จัดการปัญหาเหล่านั้นนะคะ แก้ไข ปัญหาให้ดีนะคะ แล้วปัญหาเหล่านั้นนะคะ มันจะหมดไปนะคะ ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายใจนะคะ อาจจะมีปัญหาการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างของคุณก็ตามนะคะ ที่บางทีนะคะก็มีความไม่เข้าใจกันนะคะ บางทีมันก็มีสตอรี่เรื่องราวที่ทำให้ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกัน นะคะ แล้วก็ บางคนนะคะอาจจะมีเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีการดีลงานติดต่อประสานงานนะคะ เกิดขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะได้พบเจอกับคนรู้ใจนะคะ พบเจอกับเนื้อคู่นะคะ จากการเดินทางก็เป็นได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณได้ทำมานะคะ คุณสามารถที่จะ แก้ไขจัดการปัญหาเหล่านั้นนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ยังไงสถานการณ์เหล่านั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เหมือนว่าคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความลังเลใจ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเครียดนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ ตอนนี้บางทีคุณอาจจะเลือกไม่ถูกนะคะ เลือกตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ว่าควรจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ คุณจะเริ่มทำสิ่งไหนอะไรยังไง จะเริ่มตรงไหนดีนะคะ บางทีภายในใจของคุณตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจพอสมควรนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ คุณลองปล่อยความรู้สึกของคุณนะคะ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คุณลอง ทบทวนให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณควรจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง คุณควรจะแก้ไขหรือว่าทำอะไร เป็นอันดับแรกหรือว่าเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ขอให้คุณนะคะมีสตินะคะกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีการจัดการนะคะกับอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองด้วย นะคะ บทสรุปนะคะ คุณลองปรับเปลี่ยนมุมมอง นะคะ ในการที่จะทำอะไรแก้ไขจัดการปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องบ้าน เรื่องรถ หรือว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ คุณลองปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ลองพยายามหามุมมองใหม่ๆ ทัศนคติดีๆนะคะ เข้ามานะคะ เพื่อที่จะจัดการปัญหาเรื่องราวเหล่านั้นไปให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายละเอียดทางด้านการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ทางด้านการงานนะคะเหมือนว่าคุณนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความหนักอกหนักใจกับเรื่องงานพอสมควรนะคะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน มีความวุ่นวาย มีความสับสนนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะต้องเข้าไปแก้ไขจัดการปัญหาเกี่ยวกับงานเหล่านั้นนะคะ งานที่เข้ามาปัญหาเหล่านั้นเนาะอาจจะเป็นงานเดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆนะคะ ที่มันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ มันก็ยิ่งมีความซ้ำซ้อน มีความยืดเยื้อนะคะ งานก็ค่อนข้างที่จะล่าช้านะคะ แล้วก็บางคนนะคะ การงานนะคะ บางคนตอนนี้นะคะ เหมือนว่ากำลังมองหา หรือว่ากำลังรอคอยนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ที่ตัวเองได้ทำลงไปนะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์งาน ความสำเร็จของโปรเจกต์งานที่คุณได้ทำลงไปนะคะ บางคนก็กำลังวางแผนนะคะ คิด plan นะคะ ที่จะทำธุรกิจหรือว่าทำงานที่ทำเงินทำทองให้กับคุณนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดเข้าวานะคะ ชอบทำบุญนะคะ เป็นสายทำบุญนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหมือนว่าคุณนะคะก็ชอบใช้จ่ายเงินเนาะ ชอบให้บุญ ชอบทำบุญทำทานนะคะ ชอบ เข้าวัดเข้าวานะคะ เสริมสิริมงคลนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นสายขาช็อปนะคะ ช้อปปิ้งนะคะ ช็อปเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ก็ช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาจจะเป็น เครื่องใช้ส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แบรนด์กระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะชอบใช้เงินมากๆเลยนะคะ บางคนนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้รับ โชคลาภด้วยนะคะ อาจจะเป็น โบนัสปลายปีนี้นะคะ บางคนที่ทำงานหนักเนาะหนักมาทั้งปีนะคะ คุณอาจจะได้รับโบนัสนะคะ เป็นเงินก้อนเลยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความหนักอกหนักใจนะคะ กับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางทีนะคะ ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมันก็มีความหนักและเหนื่อย บางทีมัน หมุนเงินไม่ทันนะคะ คุณก็เก็บกลับมาเครียดกลับมาคิดมากนะคะ ต่อไปเป็นทางด้านความรักนะคะ บางคู่นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวมีสตอรี่ที่ มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณต้องปกปิดเอาไว้นะคะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไปได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าการที่เราปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้นะคะ แล้วถ้า คู่ของคุณนะคะ มารู้ทีหลังนะคะ มันก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ คุณยังไม่อยากที่จะรับใครเข้ามานะคะ คุณยังไม่อยากวุ่นวายใจในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณบางคนนะคะ ก็เจ็บช้ำเนาะจากรักครั้งเก่านะคะ ตอนนี้บางคนก็ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาดูแลหัวใจนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ตอนนี้เนาะก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะ เริ่มใช้ชีวิตการเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะลืมเรื่องราวเก่าๆในอดีต คนรักเก่าของคุณได้แล้วนะคะ คุณพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ตัวเองนะคะ มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความกล้านะคะ ที่จะเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลหัวใจนะคะ บทสรุปนะคะ ความสำเร็จของคุณนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีความตั้งใจนะคะ มีความขยันตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ มีความกระวนกระวายใจ บางทีมันก็มีทิฐิเกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ขอให้คุณนะคะ พยายามเนาะ พยายามที่จะปล่อยวางนะคะ พยายามที่จะปล่อยตัวเองนะคะ ให้สบายๆนะคะ พยายามอย่าไปคิดมาก อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายนะคะ ไม่งั้นนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แล้วก็จะไม่มีความสุขเอานะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูดวงค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ